สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้มาเที่ยวหาดทุ่งวัวแล่นจ้า หาดทุ่งวัวแล่นก็จะอยู่ที่จังหวัดชุมพรจ้า ก็จะมีวัดทุ่ง ไทรทองจ้า อยู่บริเวณ ชายหาดของทุ่งวัวแล่นเนี่ยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์สวยๆจ้าโบสถ์ของวัดทุ่งไทรทองจ้า ตั้งอยู่ที่ชุมพรจ้า นี่ละจ้าทะเลของ หาดทุ่งวัวแล่นจ้ะ ก็วันนี้ ฟ้าเริ่มสดใสบ้างก็บรรยากาศก็ จะมีสีฟ้าของท้องฟ้าบ้างแล้วก็ทะเลจ้ะ ก็สวยจ้า ก็มีต้นมะพร้าวบ้างอะไรบ้าง ขึ้นอยู่ตามชายหาดนะจ้า ก็มองดู สวยธรรมชาติมากจ้ะทะเลของ ทุ่งวัวแล่นจ้ะ มาเที่ยวชุมพรก็วันนี้ก็มาที่ หาดทะเลของทุ่งวัวแล่น บรรยากาศดีๆสวยๆจ้าทุกคน เนี่ยจ้าต้นมะพร้าวเขาก็ยื่นต้นยื่นกิ่ง ยื่นต้นลงไปที่ หาดทรายเนาะ ก็เป็นภาพสวยๆจ้าของทะเล ทะเลชุมพรทะเลทุ่งวัวแล่นจ้า นะจ้าชมบรรยากาศกันเพลินๆจ้าบรรยากาศทะเลสวยๆจ้า วันนี้ฝนไม่ตกก็ได้มาถ่ายทะเลถ่ายคลิปที่ทะเลจ้ะ ก็ขับรถ ถ่ายไปบ้างหยุดถ่ายบ้าง ก็ชมวิวบรรยากาศสวยๆของ ทะเล ทุ่งวัวแล่นจ้ะ เนี่ยจ้ะต้นมะพร้าวก็จะอยู่ตาม ริมหาด ตลอด สายจ้ะตลอดถนนนั้นนะข้างๆถนนนะจ้ะ ก็จะสวยงาม ทะเลทุ่งวัวแล่นก็เป็น ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรเหมือนกันนะ เนี่ยจ้ะก็จะมีผู้คน มาเที่ยวมากมายเหมือนกันจ้ะ ก็จะมี อีกด้านหนึ่งด้านซ้ายมือของ ของถนนก็จะมีที่พักเยอะมากเลยจ้ะ ถนนเขาเรียกว่า ตรงหาดทุ่งวัวแล่นนั่นนะ ก็จะมี รีสอร์ทหรือว่าที่พักร้านอาหาร เยอะมากเลยจ้ะ แต่อันนี้ก็ป้าก็จะถ่ายไปสู่ ด้านหน้าทะเลจ้ะ ฝั่งตรงข้าม อ่า ที่ป้ายืนถ่ายอยู่นี้ก็จะมีร้านอาหารมีรีสอร์ทมากมายเลยจ้า ก็มองวิวสวยๆ น้องหมาก็มาเข้ากล้องด้วยจ้า น่ารักจ้า น่ารักเนี่ยจ้า ก็เป็นบริเวณ อ่า ริมชายหาดนะจ้ะทุกคน ก็จะมี ดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้บ้างอะไรบ้างจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มองดูเป็นธรรมชาติเนาะ ก็สวยจ้ะ มองธรรมชาติเพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจกันไปจ้า เนี่ยจ้ะ บริเวณ อ่า เขาเรียกว่าชายหาดขึ้นมาอีกหน่อยอะนะ ก็จะมี อ่า ดอกไม้ใบหญ้าขึ้นอยู่เต็มเลยจ้ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้า ตรงนี้ตรงบริเวณ อ่า ขึ้นมาข้างด้านบนริมหาดอะเนาะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศธรรมชาติก็ดีมากเลยจ้ะ ส่วนด้านนู้นก็จะมองเห็นทะเลจ้า ทะเลและต้นมะพร้าว ท้องฟ้า วิวสวยๆจ้าทุกคน มาชมทะเลแล้วก็มาชมดอกไม้ใบหญ้า อ่า แถวชาย ชายทะเลเนาะ ตรงหาดริมทะเลนี่ละจ้ะ บีช บีชทุ่งวัวแล่น สวยๆจ้ะ beautiful beautiful ทะเลซี เนี่ยจ้ะ สวยมากเลย คลื่นอ่ะ คลื่นไม่แรงเท่าไหร่จ้ะวันนี้ ก็มาเที่ยวทะเลกันจ้าวันนี้ วันนี้พามาเที่ยวทะเลกัน ชมทะเลชมบรรยากาศ สวยๆกันจ้า บรรยากาศสบายๆของทะเลทุ่งวัวแล่นจ้ะ ส่วนมุมนี้ก็เนี่ยจ้ะ ก็จะเห็นท้องฟ้าสวยๆ คลื่น แล้วก็ทะเลจ้ะ เนี่ยจ้ะ มุมนี้ก็สวยจ้า ที่เดียวกันจ้ะ ทุ่งวัวแล่นเหมือนกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็จะมีชายหาดทอดยาว เดินเที่ยวสบายมากเลยจ้ะ บรรยากาศดีๆ ของทะเลนะ ทะเลอ่าวไทย วันนี้ท้องฟ้าสดใสขึ้นมาบ้างก็ได้มาเที่ยวทะเลจ้ะทุกคน พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวทะเลกันจ้าลูกๆหลานๆมาเที่ยวทะเลกันเนี่ยจ้ะทะเลชุมพร ทะเล ทุ่งวัวแล่นจ้ะ ทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพร ทุ่งวัววิ่งอ่ะจ้ะ แล่นภาษาใต้ก็เรียกว่าวิ่งอ่ะจ้ะ ทุ่งวัวแล่น หรือว่าจะพูดว่า แล่นคือคำว่าวิ่งอะจ้ะภาษาใต้อะเนาะ สงสัยเมื่อก่อนวัวจะวิ่งเยอะอะนะแถวเนี้ยนะ ก็เลย เป็นชื่อหาดทุ่งวัวแล่น <laughs> ทุ่งวัววิ่งประมาณนั้นนะจ๊ะ ก็ทะเลก็สวยจ้า ของทุ่งวัวแล่นจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศก็ดีชมไม่เบื่อจ้ะทะเลก็ มองบรรยากาศ น้ำท้องฟ้าก็ เพลิดเพลินไปจ้ะ เนี่ยจ้ะบริเวณทุ่งวัวแล่นก็จะมีโบสถ์สวยงามมากเลยจ้ะ โบสถ์นี้ก็จะตั้งอยู่ที่ วัดทุ่งไทรทองหรือว่าทุ่งวัวแล่น เนี่ยจ้ะก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปวัวจ้ะ แล้วก็มีรูปพระพุทธรูปจ้ะ ท้องฟ้าก็สดใสมากเลยจ้ะวันนี้ถึงจะมีเมฆบ้างก็ ก็ดูสวยจ้ะวันนี้ เนี่ยจ้าทะเลชุมพรทะเลทุ่งวัวแล่น ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาทางภาคใต้ก็แวะเที่ยวแวะชม ทานอาหารที่ ทุ่งวัวแล่นเนาะก็ได้ชมบรรยากาศสวยๆ ก็มีโบสถ์มี อะไรให้ชมสวยงามมากๆจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศ บรรยากาศดีๆบรรยากาศสบายๆ ก็ชมกันแบบเพลินๆไปเนาะไม่ได้มี สาระอะไรมากมายแต่ว่าก็ถ่ายสถานที่สวยๆท่องเที่ยวอะจ้ะทุกคน นะถ่ายไปเรื่อยว่ามี ตรงไหนตรงไหนมีอะไรบ้างเหมือนช่วงนี้มาเที่ยวชุมพรก็ถ่ายคลิปที่ชุมพร ดอกไม้ใบหญ้าอะไรสวยๆก็ถ่ายจ้า แต่วันนี้มาเที่ยวที่ทุ่งวัวแล่นจ้ะ นี่ก็ดอกไม้สวยๆจ้า ทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพร นี่ก็จะเป็นทางที่ว่าจะกลับชุมพรจ้ะ เนี่ยจ้ะ เพราะขับรถ ระหว่างทางเนาะ แต่ตรงนี้ก็ยังเป็น ชายหาดอยู่จ้า ก็ร่มรื่นจ้ะ นั่งอยู่ใน ในดงมะพร้าวจ้ะทุกคน ก็มองทะเลก็ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you thank you.